ขณะที่หลายหน่วยงานของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับได้มอบอุปกรณ์และทุนการศึกษาให้กับสถานศึกษาหลายแห่งในโรงเรียนที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะครับ ผู้แทนจากโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาในจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนสิงห์บุรี สิงหพาหุประสานมิตรอุปถัมภ์อินบุรีศรีวินิตวิทยา บางระจันวิทยา พรหมบุรี รัชดาภิเษกบ้านแป้งวิทยา และโรงเรียนระดับประถมศึกษา ประกอบไปด้วยวัดยางทอง วัดประสุข วัดเสือข้าม วัดโคสิทธาราม วัดระนาม วัดบางปูน วัดปลาไหล วัดโบสถ์ วัดประสาท วัดเตย และชุมชนวัดเทพมงคล เข้ารับมอบอุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษา โรงเรียนละ 7,000 บาท จากคุณธิดารัตน์บุญยภัยสารเจริญ กรรมการบริษัทคลังวิทยาศึกษาจำกัด และคุณกัญญาปัญญาอาจองค์ สมาคมเครื่องเขียนและเครื่องใช้สำนักงาน และบริษัทห้างร้าน เพื่อให้ความช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ในงานทานน้ำใจช่วยเหลือนักเรียนผู้ประสบอุทกภัยของจังหวัดสิงห์บุรี ที่ห้องประชุมคลังวิทยาศึกษาจำกัด โดยมีนางเกศชยาวงศ์เพิก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรีเป็นประธานครับ